สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มากินอาหารจีนกันนะคะ ก็มาซื้ออาหารจีน take away ที่ร้านนะคะ เพราะว่าร้านที่เราเคยกินเนี่ยปิดไปนะเพื่อนๆ แล้วเราก็มาเจอร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้าน Lucky House นะคะเพื่อนๆ ก็อยู่ไกลจากที่เราอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่าเราจะมาลองร้านนี้กันนะคะ เพราะว่าสั่งมา สองสามร้านแล้วไม่ถูกปากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ร้าน take away เขาก็มีตู้ปลานะคะ ลูกชายก็ไปดูปลานะคะ ถามว่าปลาอะไร แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เนี่ยค่ะ ได้ถุงมาแล้วค่ะ ถุงอาหาร take away จะกลับบ้านแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ร้าน Lucky House นะคะ ก็เป็นร้านเล็กๆนะคะ อันนี้เราซื้อมา ชาค่าใช้จ่ายนะคะ ค่าค่ากับข้าวนะคะ ยี่สิบสี่ ปอนด์นะคะ วันนี้นะคะ ก็จะมี prawn crackers นะคะ ก็อันนี้เป็นซุปไก่ใส่ข้าวโพดหวานของสามีนะคะ อันนี้เป็นผัดเนื้อน้ำมันหอยกับต้นหอมกับขิงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น Special Chow Mein Noodle นะคะ ก็เป็นแบบว่ารวมมิตรนะคะ ชาเมนผัดบะหมี่ แล้วก็อันนี้เป็นผัดเปรี้ยวหวานไก่ แล้วก็กล่องน้อยนี้เป็นข้าวผัดนะ ข้าวผัดไข่นะคะเพื่อนๆ อืม ก็ลูกชายก็ถามอะไรครับ ก็ดูข้าวผัดไข่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะชิมกันก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ยังไม่ได้จัดใส่จานไปนั่งกินกันนะคะ ก็แกะออกมาน่ากินมากเลยเพื่อนๆ ตรงบะหมี่เนี่ยรวมมิตรมาได้ทุกอย่างเลย มีไก่ มีเนื้อ มีหมูแดง มีกุ้ง แต่กุ้งตัวเล็กไปนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ชิมกันเลยค่ะ
Nice. Nice.
Nice. อืม What you think?
Um,
อร่อยไหมลูก อร่อยครับ
Pick up. I want this, Mummy.
Yes เดี๋ยวใส่จานลูก Daddy อร่อยไหม
Yeah.
I want this one.
Yeah, very nice.